สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับช่วงนี้ก็มาอยู่ที่ แผนกชุดชั้นในนะครับกับการฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับหลายๆท่านก็สอบถามกันมาว่าชุดชั้นในฉลองครบรอบ 47 ปีเนี่ยมีชุดชั้นในอะไรลดราคากันบ้างนะครับก็เป็นซาบิน่านะครับมีดีที่ราคาช่วงนี้ก็ลด 50% กันเลยนะฮะนี่ซาบิน่าเห็นไหมให้ป้ายบอกแล้วนะครับนี่ นี่ซาบิน่านะฮะที่แผนกชุดชั้นในของห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับก็เรียนเชิญเลยคุณลูกค้าที่สอบถามกันมานะครับว่าชุดชั้นในนะทั้งหมดที่ขายอยู่ในห้างของทวีกิจเนี่ยฉลองครบรอบ 47 ปีเนี่ยมีอะไรลดราคากันบ้างนอกจากซาบิน่าแล้วก็จะมีสินค้าของไทรอัมนะครับไทรอัมนี่ก็ นี่550 บาทเห็นไหมป้ายบอกเลยโอ้โหนี่ไทรอัมนะครับ นี่ ไทรอัมนะครับนี่ไทรอัม แล้วก็ตามติดด้วยจินตนานะครับ2ชิ้น 25% 3 ชิ้น 30% นะครับนี่เริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับจินตนานะจ๊ะเห็นไหม <laughs> โอ้โหชุดชั้นในเยอะเหลือเกิน <laughs> นอกจากมีจินตนาแล้วโซนนี้ก็จะมีเคบรานะฮะนี่มีเคบรามีชุดนอนทิวลิปมีเคบราโอ้โห เหมือนบรรยากาศงานวัดยังไงเลยคุณลูกค้าก็มีความสุขดีนะก็ได้บรรยากาศไปด้วยถ่าย วิดีโอไปด้วยก็ได้บรรยากาศดีนะฮะกุลสตรีนะเคบราก็365 บาท420แล้วก็395 บาทนะครับนี่ที่แผนกชุดชั้นในของห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับเนี่ยนะครับคุณลูกค้าก็ติดตามชมได้เลยนะครับเนี่ยกับสินค้าราคาถูกจริงๆฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปกับชุดชั้นในลดราคาพิเศษที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับนี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะไปจบที่ซาบิน่านะครับนี่นะฮะโอ้โหเสียงน้องๆหนูๆร้องสงสัยอยากได้ของเล่น <laughs> จริงๆอยากได้ของเล่นแน่นอนเลยแบบนี้นะฮะโอเคนะครับนี่นะฮะอย่าลืมนะครับฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับเริ่มต้นฉลองกันวันที่ 25 กันยายนเป็นต้นมาแล้วนะครับจะไปสิ้นสุดรายการวันที่ 15 ตุลาคม 2564 เท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับ